วิธีรับมือกับคนในบ้านที่บั่นทอนกำลังใจนะคะ โดยเฉพาะ บางบ้านนะคะ เป็นพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะ หรือคนที่เรารักนี่แหละนะคะ อยู่ในบ้านเดียวกันกับเรานะคะ ถ้าเป็นคนนอกเราก็จะเลี่ยงได้ใช่ไหม คนที่บั่นทอนกำลังใจเรา เราก็หลีกเลี่ยงเขาซะ เราก็ไม่คบก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนในบ้านเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้นะคะ มีวิธีรับมือดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลย อย่าคิดว่าเป็นเรื่องของเรา เพราะว่าการที่เขาพูดแบบนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของเขา ให้คิดซะว่ามันเป็นเรื่องของเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ ที่จะบั่นทอนกำลังใจเราจริงๆหรอก ถ้าเป็นคนในบ้านเรา เขาก็ต้องรักเราอยู่แล้วใช่ไหม การที่เขาพูดแบบนั้น แปลว่าเขาเนี่ยอาจจะหวังดีกับเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความหวังดีกับเรานะคะ ที่อยากจะให้เราเนี่ยทำแบบที่เขาบอก หรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาอาจจะเห็นว่าการทำแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ ไม่ work ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะเป็นมีแว่นของเขา มีประสบการณ์ของเขานะคะ เป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เป็นเรื่องของเรานะคะ ให้คิดซะว่ามันเป็นเรื่องของเขา เขาไม่ได้ตั้งใจโจมตีเราหรอกนะคะ เขาแค่เป็นห่วงเราเท่านั้นเอง ข้อที่2ก็คือห้ามเถียงนะคะ เพราะว่ายิ่งเถียงยิ่งอธิบายยิ่งพูดเหตุผลนะคะ เขาก็จะยิ่งมั่นใจว่า ความคิดแบบนี้ของเขามันถูกแล้วนะคะ เขาจะยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ว่าความคิดของเขามันถูกจริงๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ work นะคะ ก็ไม่ต้องเถียงไปเลยดีกว่านะคะ ยังไงก็รับฟังแล้วก็ ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ มันทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้า มันทำให้เราน่าจะประสบความสำเร็จ หรือว่ามันช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็ทำต่อไปนะคะ รับฟังที่คนในบ้านพูด ที่คนที่หวังดีกับเราพูดนะคะ แล้วก็ทำชีวิตของเราต่อไปนั่นแหละ ข้อที่3ก็คือ ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนในบ้านจริงๆแล้วต่อให้เป็นคนนอกบ้านก็ตามก็ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนเขานะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ แล้วก็ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนคนอื่นนะคะ เพราะว่า ยังไงเนี่ยถ้าเราทำให้หลักฐานมันประจักษ์ชัด ถ้าเราเริ่มสำเร็จหรือว่าเริ่มได้ผลลัพธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาจะค่อยๆยอมรับไปเองนะคะ ไม่ต้องพยายามโน้มน้าว ไม่ต้องพยายามพูดหรือเปลี่ยนให้เขามาคิดแบบเรานะคะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเปลี่ยนใครได้นอกจากเขาอยากเปลี่ยนตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนใครโดยเฉพาะคนในบ้านเราเราเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าอยากจะเปลี่ยนใครสักคนให้เริ่มเปลี่ยนจากวิธีคิดของเราจากตัวของเราเองนั่นแหละค่ะ